น้ำร้อนเดือดแล้วนะคะ เราจะเอาขาหมูกระดูกเขาแข็งนะคะ ตัดไม่ได้ เราก็จะใส่เป็นชิ้นเลย เดี๋ยวเราลวกน้ำทิ้งก่อนนะคะ ถ้าใครไม่ลวกน้ำทิ้งก็เดี๋ยวพอเดือดแล้วค่อยๆช้อนฟองทิ้งก็ได้นะคะ ช้อนจนกว่าฟองจะหมด เดี๋ยวเราต้มน้ำลวกน้ำร้อนทิ้ง1ครั้งนะคะ เราเคี่ยวขาหมู นานพอสมควรแล้วนะคะ แต่ว่าการทำต้มจืดเนี่ย เดี๋ยวขาหมูก็จะจืด เดี๋ยวเราจะปรุงรสไปเลย รสชาติเค็มหวานหน่อย จะได้เข้าไปในเนื้อของขาหมูนะคะ เราใส่น้ำตาลปึกเลยนะคะ ก้อนครึ่ง ปรุงรสไปเลยนะคะ เราใส่ซอสหอยให้น้ำมีสีสัน และอร่อยด้วยนะคะ กะเอานะคะ แล้วแต่ชอบ ใส่ซีอิ๊วขาว เยอะหน่อยนะคะ น้ำซุปจะได้หอม มีใส่เกลือป่นไปแล้วนะคะ ใส่เกลือป่นไป1ช้อนชาพูนๆ มีเครื่องที่จะต้องใส่ไปดับคาวก็หลายอย่างนะคะ นี่เราใส่รากผักชีลงไปต้ม เราใส่กระเทียมลงไปเลยนะคะ ใส่น้ำปลายี่ห้อนี้นะคะ เวลาปรุงอาหารเนี่ย ไม่ต้องกะอะไรมากเลย เพราะว่าชินกับความเค็มของน้ำปลายี่ห้อนี้ เดี๋ยวเราเคี่ยวไปเรื่อยๆอีกสัก20นาทีนะคะ เดี๋ยวเอาผักกาดเค็มลงไปเคี่ยวเลยนะคะ จะได้เปื่อยๆ เคี่ยวไปครึ่งชั่วโมงเลยค่ะ การใช้ขาหมูหรือคากิทำเป็นอาหารเนี่ยต้องเคี่ยว ประมาณชั่วโมงครึ่งเลยนะคะถึงจะเปื่อย นี่เราเคี่ยวนานมากแล้วนะคะเราจะใส่มะระลงไปต้ม เราปรุงน้ำซุปไปแล้วเราใส่มะระลงไปเลย เดี๋ยวเคี่ยวต่ออีกสัก20 นาทีนะคะ เสร็จแล้วนะคะ มะระกับผักกาดเค็มต้มขาหมูเปื่อยๆเป็นต้มจืดนะคะแต่ว่าเราปรุงรสชาติก่อนเพื่อจะให้ รสชาติของขาหมู ไม่จืด ได้ที่แล้วนะคะชั่วโมงครึ่งแล้ว เปื่อยแล้วค่ะ